โครงการ Villaggio ศรีนครินทร์ บางนา จาก Land and House บ้านที่คิดให้ครบเพื่อก้าวแรกที่ไกลกว่า พบกับรายการพามือใหม่ไปซื้อบ้านกับส.แสงทองการช่าง โครงการ Villaggio ศรีนครินทร์ บางนา ตั้งอยู่บนถนนบัวนครินทร์ ตำบลบางแก้ว อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ เชื่อมต่อสู่ทุกจุดหมายด้วยทางด่วนบางนาเพียง 15 นาที แนวคิดโครงการ European Passion เสน่ห์ของการใช้ชีวิตที่น่าหลงใหล ในบรรยากาศสไตล์ยุโรป การออกแบบโครงการให้ลงตัวกับทุกไลฟ์สไตล์ทั้งแบบบ้านและพื้นที่ส่วนกลาง ที่สร้าง passion ของการใช้ชีวิตใน 365 วัน Facility ภายในโครงการครบครัน อาทิ Clubhouse ซึ่งภายในมีห้องรับรองไว้ให้นั่งเล่น ห้องฟิตเนส และห้องน้ำ ติดกันนั้นมีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่แยกสระเด็กสระผู้ใหญ่ รอบๆ มีต้นไม้ให้ความร่มรื่น ติดกับอาคารคลับเฮาส์ เป็นสวนส่วนกลางที่มีสนามเด็กเล่น และที่นั่งเล่นในสวน ส่วนทางเข้าโครงการนะคะ มีป้อมรปภ รปภ.ประจำอยู่ตลอด 24 ชั่วโมง และ CCTV ที่ซุ้มประตูทางเข้าออกโครงการด้วยค่ะ มีพื้นที่โครงการ 50 ไร่ 2 งาน 4.4 ตารางวา ประเภทที่อยู่อาศัยในโครงการนะคะ เป็นประเภทบ้านเดี่ยว มีแบบบ้านให้เลือกทั้งหมด 2 แบบ มีพื้นที่ใช้สอยตั้งแต่ 134 ตารางเมตร บนขนาดที่ดินตั้งแต่ 50 ตารางวาขึ้นไปค่ะ ประเภททาวน์โฮม มีแบบบ้านให้เลือกทั้งหมด 2 แบบ มีพื้นที่ใช้สอยตั้งแต่ 89 ตารางเมตร บนขนาดที่ดินตั้งแต่ 18 ตารางวาขึ้นไป สนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ โทร 1198 หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ช่วยกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อที่เราจะได้มาอัปเดตโครงการที่น่าสนใจ ให้ได้รับชมกันเรื่อยๆค่ะ และหากมีความคิดเห็นหรือข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวโครงการ สามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างของคลิปได้เลยค่ะ และสำหรับคลิปหน้านั้นจะเป็นโครงการในย่านไหน ทำเลใด อย่าลืมติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ